เราต้องมาเลือกดีกว่า ไม่เป็นไรเขาเรียกว่าดนตรีบรรเลง
อ่า
เขาให้เรามาเลือกว่าคุณจะเลือกใจเดียวหรือจะเลือกหลายใจ
ผมเลือกหลายใจ ก็ต้าอูพิทยา อูซ่าซามัว
เรียกได้ว่าเลือกเดียวกับแค่พอเอ้ยขอบคุณครับ
อ่ะ เลือกอะไรพี่
งั้นเลือกงั้นเลือกหลายใจก็ได้
เลือกหลายใจก็ได้
มันเต็มห้องดี
เออมันเต็มห้องดี
สี่ห้องหัวใจ
ก็หัวใจมีสี่ห้องไง
งั้นผมเลือกอันขวาสุดครับ
เออ เลือกหัวใจสี่ดวงครับ
โอเคไหมฮะ พี่หนอน อืม
พี่หนอนผมเลือกสี่ดวง
พี่หนอนเลือกสี่ดวงเอาเอสเปรสโซ่ไหมพี่หนอน อุ้ย
เฮ้ย
เช็คโลก
อ๋อ ภารกิจเมื่อกี้เกมกติกาว่าไงนะครับ
เราต้องเราต้องเอาเราต้องพาดวงดาวข้ามอุกกาบาตเออ
กติกาคือ เออชายพาดวงดาวข้ามอุกกาบาตเออนี่ไงมาแล้ว
อุ้ย
เย้ นะครับเกมก็คือว่าเราจะสุ่มการ์ดใช่ไหมครับว่าเราได้เป็นอวัยวะส่วนไหนแล้วเราก็ใช้อวัยวะของพวกเราเนี่ยพาดวงดาวไปจนถึงเส้นชัย
แต่เราเล่นเกมไม่เคยชนะใครเลย
เล่นเกมไม่เคยชนะใครเลย ก็จริง
แต่รอบนี้เราต้องชนะตัวเองให้ได้
รอบนี้เราต้องชนะตัวเองอ่ะคิดว่าต้าหัวเราจะชนะไหมครับ ชนะเกมเหรอครับ เฮ้ย เฮ้ย พี่
ทำไมหรอ
โอ้ยพี่แรงหมด
เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นน้องรถพี่มีตัวช่วย
ทำไม สาหร่ายเท่าแก่น้อย ถ้าสาหร่ายต้องเท่าแก่น้อย
เท่าแก่น้อย บอกได้เลยว่าเติมพลังให้เราได้แต่ว่าเดี๋ยวเราเก็บไว้กินดีกว่า
อ่าเดี๋ยวเก็บไว้กิน
ความอร่อยแบบนี้กินคำเดียวไม่พอ
กินคำเดียวไม่พอ
เฮ้ยรู้สึกพลังเต็มแล้ว
พลังเต็มแล้วไปเราต้องพาดาวไปทั้งห้าดวงนะครับมันจะมีดาวอยู่สองไซส์โอ้โห มันจะมีดาวอยู่สองไซส์นะครับเราต้องพาดาวไปตรงนู้นไป
ไปเลยดีกว่า
เอาเลย
ใช่
เอาเอาไหนดีพี่
เอาอันใหญ่ อะไรนะ อ๋อ
ต้องเดินซิกแซกโอเค
เดินซิกแซกได้ดิ
พี่เขาไม่ถึงว่าให้เราพาไปไม่ใช่เราทำอย่างนี้
เอาเกลบอุกกาบาตหนึ่งสองสามสายสายน้อง
สายก่อนนะ
อืม
อย่าใช้อย่าโกงนะ
ไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ใช้มือเลย อายอ่ะ คือคนเขาเรียกว่าสายตาไม่รู้กี่คู่ ไม่ได้โกงไม่ได้โกง
เฮ้ยมีเวลาทั้งหมดสามนาทีพี่ สามนาที
ไอ้โดนไอ้นี่
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ใช้ได้เลย
ไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิดผิด
ไม่ผิดไม่ผิด
ผิดอวัยวะ ไม่ใช่ ไม่รู้เขาเรียกอะไรอ่ะใช่ป่ะอ๋อเอว
ทำไมมันยากอย่างนี้วะแล้วเหงื่อก็เยอะ
เออเฮ้ย เดี๋ยวพี่เราเดี๋ยวเราโกงเราเขาใช้อันนี้
แป๊บนึงนะค่ะ ไม่ล้มด้วย ไปไปเราไปกันต่อดีกว่า
ไปต่อสามนาทีสามนาที
มันตายมันตายมันไปเกิดใหม่
อันนี้คือเอาเลยเหรอโกงเลยเหรอ
ทุกคนดูดิ
เอาอันใหญ่ก่อนเอาใหญ่อันใหญ่ก่อนอันใหญ่ก่อนอันใหญ่ก่อน ไป
คือเหนื่อยแล้วอะแป๊บนึงนะ เหนื่อยจะเต้น มองอยู่นั่นแหละ
ลึก อะไรเนี่ย
อายปะ
ฮะ อายอยู่นะ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเราเอาจริงกันดีกว่า
ต้องเริ่มใหม่ไปเนี่ย
เอาใหม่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  พี่ว่าเราทำได้
พี่เวลาจะหมดแล้วเนี่ย
เออทำได้
สามนาทีโอ้โหได้ดวงเดียวจะรอดไหมวะ
เฮ้ยพี่พี่รู้แล้ว
เฮ้ยโกขนาดนี้ต้องผ่านแล้วแหละ เฮ้ยจะหมดยัง เอา เอา
เออพอเถอะ ไม่ใช่เกม
พี่เดี๋ยวนะนี่เล่นเกมมาทำอะไรเนี่ย
ขนาดเราโกงแล้วนะ
เหงื่อดูดิ โอ้
เอางี้น้องใครหนูๆที่มาดูต่อไปไม่โกงนะครับ
ไม่เราเราทำตัวอย่างให้ดูว่าการโกงมันไม่ดีนะครับมันก็ไม่ทำให้ มันไม่ได้แปลว่าเราจะชนะเสมอไปถูกไหมขนาดโกงขนาดนี้แล้ว
จริง
เราก็ยังทำภารกิจเฟลอยู่
เห็นไหมครับนี่แหละคือผลของการโกงมันจะไม่สำเร็จ
อ้าว
แย่แล้วเราทำภารกิจไม่สำเร็จ
แล้วถ้าเราไม่สำเร็จแบบนี้เราจะไปด่านต่อไปยังไงอ่ะ
บอสบอกว่าถ้าเราทำไม่สำเร็จพวกเราจะต้องเต้น
อ้าว แล้วเราต้องเต้นเพลงอะไรอ่ะพี่
ภารกิจล้มเหลว พวกเจ้าจะโดนสาปให้เต้นเพื่อเป็นการลงโทษ
โหเออ เอาทีเซเว่นหน่อยไหมอ่ะเดี๋ยวให้นะ เอออ่ะ แต่ว่าเราจะเต้นเราก็เหนื่อยแล้วอ่ะออฟโรด
ผมว่าอย่างที่บอกนะครับตั้งแต่ต้นต้นคอนเสิร์ตนะครับต้นแฟนคอนนะว่าเราไม่ได้มากันสองคน
จริง
แต่เราจะมากับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนพร้อมจะช่วยต้าห์อู๋โรดไหมครับ
เรามีตัวอย่างให้ดู
อะไรนะมีนะผมเห็นนะผมเห็นนะข้างหน้าอย่างนี้ ผมจำเดี๋ยวผมจดชื่อก่อน อ่าอ่าอ่าคนนี้ก็มีอ่า
ผมอาจจะจำชื่อคุณไม่ได้แต่ผมจำชื่อทวิตเตอร์คุณได้นะครับ
โอ้โห
ผมคิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆคนที่ขายบัตรให้พวกคุณอาจจะเป็นผมก็ได้ เราขายเลย
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดู
มีตัวอย่าง